Minecraft ก็นับว่าเป็นเกมที่มีประวัติศาสตร์มากมาย รวมไปถึงเรื่องลึกลับของเกมที่บางเรื่องเราก็ไม่สามารถหาคำตอบหรืออธิบายได้ และหากคุณผู้ชมเป็นแฟนเกม Minecraft แล้วล่ะก็ คุณผู้ชมจะต้องเคยได้ยินชื่อนี้กันแน่นอน Herobrine สำหรับ Herobrine นั้นก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานแห่งความลึกลับของเกม Minecraft ที่โด่งดังมากๆในสมัยปี 2011 และชื่อของ Herobrine นั้นก็ยังถูกเล่าต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ผมเชื่อนะครับว่าต่อให้คุณจะเป็นผู้เล่นใหม่ คุณก็จะต้องเคยได้ยินชื่อ Herobrine มาบ้างอย่างแน่นอน และสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับ ในวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆ ไปทำความรู้จักกับ Herobrine กัน ทั้งประวัติความเป็นมาและร่วมหาคำตอบกันว่า แท้จริงแล้วนั้น Herobrine มีจริงหรือไม่ หากคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2010 ได้มีบุคคลปริศนาทำการโพสต์ภาพของเกม Minecraft พร้อมกับตัวหนังสือที่ระบุเป็นเรื่องราวเอาไว้บนเว็บไซต์ 4chan โดยเว็บไซต์ 4chan นะครับ ก็เป็นเว็บบอร์ดสำหรับโพสต์รูปของต่างประเทศ โดยในข้อความก็ระบุเรื่องราวเอาไว้ว่า วันหนึ่งที่ผมได้สร้างโลกของเกม Minecraft ในโหมดผู้เล่นคนเดียว ในตอนแรกมันก็ดูเหมือนปกติดี ผมได้ทำการตัดต้นไม้เพื่อที่จะนำไปทำเป็นโต๊ะครับ ทันใดนั้นเองผมก็ได้สังเกตเห็นถึงสิ่งผิดปกติที่เคลื่อนไหวอยู่ในหมอก ตอนแรกผมคิดว่ามันคือวัว ผมจึงตั้งใจที่จะเดินเข้าไปหามัน เพื่อที่จะเอาหนังสัตว์มาทำเป็นเกราะให้กับตัวของผมเอง แต่นั่นก็ไม่ใช่วัวอย่างที่ผมคิด ผมหันไปที่ด้านหลังของตัวเอง แล้วก็ได้พบกับตัวละครปริศนา โดยลักษณะของเขามี skin เป็นตัวละครสตีฟแบบดั้งเดิม แต่ที่น่าแปลกก็คือ ดวงตาของเขามันว่างเปล่า เป็นสีขาว แถมบนหัวของเขาก็ไม่มีชื่อตัวละครกำกับอีกด้วย ผมจึงพยายามที่จะเช็คเพื่อความแน่ใจว่าผมนั้นไม่ได้อยู่ในโหมด multiplayer แต่ทันใดนั้นเอง เขาก็ได้มองมาที่ผมชั่วขณะ จากนั้นเขาก็ได้วิ่งเข้าไปในหมอกอย่างรวดเร็ว โดยความอยากรู้ของผม ผมจึงพยายามวิ่งตามเขาไป แต่รู้ตัวอีกทีเขาก็ไม่อยู่แล้ว หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ขณะนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย จึงได้ทำการเล่นเกมต่อ สำรวจโลกของเกมอะไรไปเรื่อยเปื่อย แต่แล้วเรื่องแปลกก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อผมได้ไปเจอกับสิ่งก่อสร้างที่แปลกประหลาด เป็นสิ่งก่อสร้างที่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ถูก generate โดยตัวเกมแน่ๆ ผมได้ไปพบกับถ้ำขนาด 2x2 บล็อกที่ถูกขุดไว้โดยฝีมือของใครบางคน พร้อมกับเจอทรายลักษณะเป็นพีระมิดที่อยู่แถวๆริมน้ำ แล้วก็เจอกับต้นไม้ที่มีลักษณะถูกตัดใบไม้ออกไปจนหมด เหลือไว้เพียงแค่ลำต้น สิ่งที่เข้ามาในหัวผมตอนนั้นก็คือบุคคลปริศนาที่ผมเจอในตอนแรก ผมพยายามที่จะตามหาเขาอีกครั้ง โดยการเพิ่ม Render Distance ของตัวเอง เพื่อที่จะทำให้หมอกนั้นหายไป เพื่อจะเจอตัวเขาได้ง่ายขึ้น แต่ปรับเท่าไหร่ก็ไม่เจอเขาอยู่ดี ผมจึงได้ทำการบันทึกโลกของเกม แล้วก็ไปที่เว็บบอร์ดของ Minecraft Forum เพื่อโพสต์กระทู้สอบถามดูว่า มีใครเคยพบเจอเหตุการณ์คล้ายๆกับผมไหม แต่แล้วเมื่อผมโพสต์กระทู้ไปได้เพียงไม่ถึง 5 นาที กระทู้ของผมกลับถูกลบไปซะอย่างนั้น ผมจึงลองโพสต์อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้กระทู้ของผมถูกลบเร็วกว่ารอบที่แล้วซะอีก และรอบนี้ก็ไม่ใช่ถูกแค่ลบกระทู้เท่านั้น แต่กลับมีบุคคลหนึ่งในเว็บบอร์ดที่มีชื่อผู้ใช้ว่า Herobrine ได้ทำการส่งข้อความมาหาผม โดยข้อความนั้นระบุเอาไว้ว่า Stop โดยความสงสัยผมจึงคลิกไปที่โปรไฟล์ของเขา แต่ว่าพอคลิกเข้าไปแล้วกลับไม่พบโปรไฟล์ของเขาเลย นอกจากนี้ผมก็ยังได้รับอีเมลจากบุคคลปริศนาคนหนึ่ง โดยเขาได้อ้างว่าเขาก็ได้เจอกับประสบการณ์แบบเดียวกันเหมือนผมด้วย 1 เดือนผ่านไปหลังจากเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้น ผมก็ได้รับข้อมูลจากบุคคลในอีเมลอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เขาก็ได้ระบุเอาไว้ว่า เขาได้ไปพบกับข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับชื่อผู้ใช้งาน Herobrine โดยชื่อนี้ถูกใช้โดยคนสัญชาติสวีเดน และภายหลังเขาก็ได้พบอีกว่า บุคคลที่ใช้ชื่อ Herobrine นั้นไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นพี่ชายของนอชผู้พัฒนาเกม Minecraft ในตอนนั้นนั่นเอง หลังจากที่ผมได้รู้เรื่องราวนี้ ผมก็ได้เกิดความสงสัยขึ้น และได้ทำการส่งอีเมลไปถามน็อตเป็นการส่วนตัว ถามเขาว่ามีพี่ชายจริงๆหรือไม่ ไม่นานน็อตก็ได้ตอบอีเมลสั้นๆกลับมา โดยระบุเอาไว้ว่า ใช่ ผมมีพี่ชาย แต่ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่กับพวกเราแล้ว ผมไม่เคยเจอเรื่องราวที่น่ากลัวขนาดนี้มาก่อน และก็ไม่ได้คิดด้วยว่าต้องมาเจออะไรแบบนี้ แค่รู้ว่าในตอนแรกที่ผมเจอ Herobrine ผมก็ได้ทำการแคปหน้าจอเอาไว้ด้วย และนี่ก็คือหลักฐานทั้งหมดที่ผมมี เป็นไงครับ เรื่องเล่าของโพสต์ใน 4chan ถ้าเราตั้งใจอ่านจริงๆ ก็น่ากลัวใช่ไหม แต่ต้องบอกก่อนนะ ว่าในตอนนั้นกระทู้นี้เนี่ยมันแบบไม่ค่อยได้รับความสนใจขนาดนั้นครับ เพราะสิ่งที่ทำให้ Herobrine ได้กลายเป็นไวรัลจริงๆ ต้องย้อนกลับไปเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2010 ในเวลาเดียวกัน หลังจากที่เรื่องของ Herobrine ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีสตรีมเมอร์คนหนึ่งที่ชื่อว่าโคบแลนด์ได้ทำการโพสต์ภาพ screenshot จากเกม Minecraft โดยในภาพนั้นก็ได้มีร่างของ Herobrine ติดมาด้วย และในวันที่ 30 สิงหาคมปี 2010 เขาก็ได้ทำการ live stream เกม Minecraft บนเว็บไซต์หนึ่ง และก็มีสิ่งที่ไม่ปกติได้เกิดขึ้น เราไปดูคลิปนั้นกันครับ เป็นยังไงครับ โคปแลนด์ได้ไปเจอกับ Herobrine และทันทีที่เขาเจอกับ Herobrine stream ของเขาก็ได้ถูกปิดลงทันที ทิ้งความตกใจและความน่ากลัวให้กับเหล่าคนดูกันเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นไม่นาน เขาได้โพสต์ลิงก์วิดีโอดังกล่าวเอาไว้บน Minecraft Forum แล้วก็หายตัวไป สร้างกระแส Herobrine ให้ถูกพูดถึงกันภายในเว็บบอร์ด และต่อมาก็ได้มีสตรีมเมอร์อีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าปาติมุสได้ทำการโพสต์วิดีโอที่อ้างว่าตนได้เจอกับ Herobrine เช่นกัน ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้มีวิดีโอดังกล่าวครับ แต่จากที่ผมได้ไปค้นมา ในข้อมูลระบุเอาไว้ว่า คลิปวิดีโอที่ปาติมุสได้โพสต์ไว้ จะเป็นคลิปที่เขาได้ไปเจอกับ Herobrine ที่กำลังลอยตัวอยู่เหนือลาวา แล้วอยู่ดีๆ หน้าจอของเขาก็ดับไปพักหนึ่ง แล้วก็กลับมาเป็นปกติ แต่ครั้งนี้ก็ไม่เจอกับ Herobrine แล้ว นอกจากนี้ในขณะที่ Herobrine กำลังเป็นประเด็น โคปแลนด์ก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้ง โดยครั้งนี้เขาได้โพสต์ลิงก์แปลกๆบนเว็บบอร์ด Minecraft Forum ลิงก์นั้นมีชื่อว่า Ghost in the Stream slash him หากเราคลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะพบกับรูปหลอนๆของสตีฟที่มีดวงตาของมนุษย์ชำเลืองมองตาไปรอบๆ และก็มีข้อความที่ถูกแยกส่วนโดยเครื่องหมายคำถามเอาไว้ หากเรานำตัวอักษรมารวมกัน เราก็จะได้เจอกับข้อความที่เป็นเรื่องของ Creepypasta ที่ถูกแต่งขึ้นในปี 2008 และนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่โคปแลนด์ได้ปรากฏตัว ทิ้งปมสงสัยและความน่ากลัวของ Herobrine เอาไว้ให้กับ community Minecraft และกลายเป็นกระแสไวรัลทั่วโลก มีหลายๆคนออกมาอ้างว่าเจอกับ Herobrine เป็นจำนวนมาก ไม่ก็ถึงขนาดที่มีบางคนเนี่ยไม่กล้าเข้าไปเล่น Minecraft ในโหมดผู้เล่นคนเดียวเลยล่ะครับคุณผู้ชม ฟังกันมาจนถึงขนาดนี้ คุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่า Herobrine นั้นมีจริงหรือไม่ อ่ะ ผมให้เวลาคิด 3 วินาที 1 2 3 ผมเฉลยให้ก็ได้ เรื่องราวของ Herobrine ทั้งหมดนั้น เป็นเรื่องแต่งครับ ใช่ครับ Herobrine ไม่เคยมีอยู่จริงใน Minecraft อ้างอิงจากการสัมภาษณ์ของคุณโคปแลนด์ผู้เป็นต้นเหตุของประเด็นนี้นี่แหละ เพราะเจ้าตัวได้ไปให้สัมภาษณ์กับแอดมินของเว็บไซต์ Minecraft Wiki ในปี 2012 โดยเขาก็ได้เฉลยเอาไว้ว่า Herobrine ที่เห็นอยู่ในคลิป นั้นเป็นไอเทม painting ของเกม ที่ได้ถูก retexture ใหม่ให้กลายเป็นภาพของ Herobrine นั่นเองครับ ซึ่งเขาก็ได้ให้สาเหตุว่าที่เขาทำลงไปนั้น เพราะว่าชื่นชอบเรื่องราวของโพสต์ในเว็บไซต์ของ 4chan ในตอนแรกนั่นแหละครับ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า หากโคบแลนด์ไม่ออกมาเฉลยเนี่ย ผมเชื่อว่าต้องมีกลุ่มคนที่เชื่อว่า Herobrine เนี่ยมีอยู่จริงอย่างแน่นอน เพราะอย่างที่รู้ๆกันครับ Minecraft เป็นเกมที่มีปริศนาที่ยังหาคำตอบไม่ได้มากมาย และบางเรื่องเราก็ไม่เคยได้รับคำยืนยันจากทางผู้พัฒนาเลยด้วยซ้ำ แถมในขณะที่ Herobrine กลายเป็นกระแสตอนนั้น ก็ได้มีแฟนๆเกมได้ไปถามน็อตเกี่ยวกับ Herobrine ว่ามีอยู่จริงหรือไม่ด้วย แล้วน็อตตอบกลับมาว่าไงรู้ไหมครับ น็อตตอบกลับมาว่ามันไม่มีจริง แต่อาจจะมีในอีกไม่ช้า ดูดิ ตอบมาอย่างนี้ เป็นใครใครก็ต้องเชื่อแล้วป่ะ จนกระทั่งเรื่องราวของ Herobrine มันเกินการควบคุมนี่แหละครับ ทางทีมงานและผู้พัฒนาจึงจำเป็นต้องออกมาปฏิเสธเรื่องราวของ Herobrine และยืนยันว่ามันไม่มีอยู่จริงอยู่บ่อยครั้ง รวมไปถึงเรื่องที่ว่า Herobrine คือตัวละครพี่ชายของน็อตที่ตายไปแล้ว ตรงนี้น็อตก็ได้ออกมาปฏิเสธ โดยการยืนยันว่าเขาไม่เคยมีพี่ชายมาก่อนเช่นกัน แต่ก็นั่นแหละครับ มันเกินการควบคุม จนทำให้ใครหลายๆคนเชื่อไปแล้วว่า Herobrine มันมีอยู่จริง ถึงขนาดที่ผมคิดว่าทางทีมงานเขาคงปลงอะครับ เพราะตั้งแต่อัปเดต patch beta 1.6.6 เป็นต้นมา ทาง Minecraft ก็ได้ระบุอัปเดตใน Changelog เอาไว้ว่า Remove Herobrine มาตลอดจนถึงเวอร์ชัน 1.16.2 เลยทีเดียว โดยการระบุว่า Remove Herobrine ในที่นี้ ผมก็คิดว่าเป็นการประชดแฟนๆที่ยังคิดว่า Herobrine มีจริงนั่นแหละครับ ท้ายที่สุดเรื่องราวของ Herobrine นั้น ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์การลวงโลกของวิดีโอเกมเลยก็ว่าได้ แต่ใครจะรู้ล่ะครับ ไม่แน่ทีมงานเขาอาจจะสับขาหลอกเราอีกที โดยการโกหกว่า Herobrine มันไม่มีอยู่จริง แต่แท้จริงแล้วมันอาจจะมีจริงก็ได้ เพราะครั้งหนึ่งในภาพโปรโมทอย่างเป็นทางการของเกม Minecraft Wedding Weekend ก็ได้มี Herobrine มาปรากฏตัวอยู่ด้วย แล้วก็ไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับ เพราะในเว็บไซต์โปรโมท Minecon ปี 2011 ในงาน Xbox Live Arcade ภาพปกของเพจ Facebook อย่างเป็นทางการของ Minecraft แล้วก็ปกวิดีโอเกมของเกม Minecraft ก็ล้วนมี Herobrine มาปรากฏตัวอยู่ด้วยเช่นกัน เรื่องพวกนี้ผมก็ไม่สามารถอธิบายได้อะครับ ว่าทำไมทีมงานต้องออกมาปฏิเสธว่าไม่มีจริง แต่กลับกันก็มี Herobrine ออกมาปรากฏตัวอยู่บ่อยครั้ง มันฟังดูแล้วย้อนแย้งไปนิดนึง สรุปว่ามันมีอยู่จริงหรือไม่จริงกันแน่ล่ะเนี่ย แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ด้านล่างนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ ผมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะ วันนี้หมดเวลาของผมแล้ว ผม FewZy ขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ 30,000 ผู้ติดตาม สำหรับ Q&A อดทนรอกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะโพสต์ได้ถามคำถามกัน วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ